ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ไร้ชอและแม็กโท ดอนนี่ได้โชว์คาด 11 ตัวจริงแมนยูเกมเยือนวิลล่า ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ คืนวันนี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือจอมแท็กติกราล์ฟ รังนิกมีคิวฟาดแข้งกับแอสตันวิลล่าอีกครั้ง แต่คราวนี้จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกที่สังเวียนแข้งวิลล่าพาร์ค โดยข่าวดีของพวกเขาคือการที่จะได้คริสเตียโน่ โรนัลโด แฮร์รี่ แม็คไกวร์ เจดอน ซานโช่ และฟิลโจนส์กลับมาจากปัญหาบาดเจ็บ แต่ก็จะไม่มีลุคชอกับสกอตแม็กโทเมเนที่ติดโทษแบน และนี่คือไลน์อัพ 11 ผู้เล่นตัวจริงภายใต้ระบบ 4-3-1-2 ที่รังนิกน่าจะเลือกใช้งานในเกมนี้ โดยอ้างอิงจากเว็บไซต์ที่เจาะลึกเรื่องวงในปีศาจแดง อย่าง unitedinfocus.com ผู้รักษาประตูดาบิด เด เคอา ช่วงนี้ฟอร์มดีต่อเนื่องช่วยชีวิตทีมได้หลายครั้ง ยังไงก็ได้เป็นตัวจริง แบ็กโฟ เดียโก้ ดาโล ราเฟล วาราน วิกเตอร์ ลินเดเลฟ อเล็กเตลเลส ถึงแม้แม็กควายฟิตกลับมาแล้ว แต่น่าจะนั่งสำรองไปก่อน ส่วนเอริกบายี่กำลังสู้ศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น ดังนั้นวารานกับลินเดเลฟคงได้เป็นคู่เซนแบ็กตัวจริงเหมือนกับเกม FA ครับเมื่อคืนวันจันทร์ เช่นเดียวกับดาโลในตำแหน่งแบ็กขวา แต่แบ็กซ้ายนั้นเตลเลสจะได้ลงเล่นแทนชอที่ติดโทษแบน 3มิดฟิลด์ตัวกลาง ดอนนี่ ฟานเบก เนมันยา มาติส เฟร็ด แม็กโทมิเนติดโทษแบนเพราะฉะนั้นฟานเบกมีโอกาสไม่น้อยที่จะได้สตาร์ทเป็นตัวจริง ซึ่งเรื่องนี้รังนิกก็ได้ย้ำแย้มออกมาเรียบร้อย ส่วนเฟร็ดก็จะได้ลงสนามโชว์ฝีเท้าต่อเนื่อง ขณะที่มิดฟิลด์ตัวยืนต่ำสุดจะเป็นหน้าที่ของจอมเก๋าอย่างมาติช มิดฟิลด์ตัวรุก บรูโน่ แฟร์นันเดส บรูโน่จะได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดกับบทบาทเพลย์เมเกอร์ที่อยู่ด้านหลัง2กองหน้า คู่หัวหอกเมสันกรีนวูด คริสเตียโน่ โรนัลโด พอแนวรุกเหลือโควต้า2ตำแหน่ง คนที่น่าจะหลุดจากทีมตัวจริงคงหนีไม่พ้นมาร์คัส แรชฟอร์ด ที่ผลงานระยะหลังถือว่าน่าผิดหวัง ส่วนโรนัลโดฟิตกลับมาแล้ว และน่าจะยึดตำแหน่งตัวจริงกลับมาจากเอดินสัน คาวานี่ โดยที่มีกรีนวูดเป็นคู่หูแดนหน้า คอยล่าประตูสิงห์ผงาดของกุนซือสตีเว่น เจอร์ราร์ด ลุ้นฟิตโรนัลโดจับตาคูตินโญ่พา5ประเด็นแมนยูเยือนแอสตันวิลล่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องทำศึกกับแอสตันวิลล่าคำรบ2ในรอบสัปดาห์ หลังพวกเขามีคิวยกพลเยือนถิ่นวิลล่าพาร์คในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 15 มกราคมนี้ โดยแมตช์นี้ผีแดงยังต้องลุ้นเรื่องสภาพความฟิตของคริสเตียโน่ โรนัลโดว่าจะพร้อมลงสนามหรือไม่ ขณะเดียวกับสตีเว่น เจอร์ราร์ดกุนซือเจ้าบ้านจะได้โอกาสแก้มืออีกครั้ง หลังนำทีมพ่ายคู่แข่งตกรอบ 3 FA ครับเมื่อวันจันทร์ ที่สำคัญแมตช์นี้ฟิลิปเป้ คูตินโญ่จะลงเปิดตัวเกมลีกเมืองผู้ดีอีกครั้งด้วย 1. โรนัลโดพร้อมไหม แม้ว่าราล์ฟ รังนิกจะออกมาเปิดเผยว่า4นักเตะแมนยูไนเต็ดได้แก่คริสเตียโน่ โรนัลโด แฮร์รี่ แม็คไกวร์ เจดอน ซานโช่ และฟิลโจนส์ สภาพร่างกายน่าจะพร้อมลงสนามช่วยทีมเกมเยือนแอสตันวิลล่า แต่ก็มีประเด็นที่ทำให้แฟนบอลผีแดงต้องกังวลเกี่ยวกับเฮียโดที่อาจจะยังคงมีปัญหาอยู่ เรื่องของเรื่องก็คือสื่อในแดนผู้ดีหลายสำนักรายงานว่ากัปตันทีมชาติโปรตุเกสออกจากสนามซ้อมเพื่อกลับไปบ้านก่อนเวลาจากการซ้อมกับทีมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยมีการเปิดเผยว่านักเตะบาดเจ็บต้นขาและแพทย์ประจำทีมลงความเห็นให้กลับไปดูแลร่างกายที่บ้าน โดยเหตุนี้ทำให้เกิดคำถามว่าดาวยิงเจ้าของบัลลงดอร์5สมัยจะฟิตทันลงสนามในเกมเยือนถิ่นวิลล่าพาร์คหรือไม่ เพราะหากนักเตะไม่สมบูรณ์แน่นอนว่าเกมบุกของแมนยูคงจะลดความอันตรายไปเยอะเลยทีเดียว นอกจากนี้การได้แม็คไกวร์กลับมายืนกับราเฟลวารานคงจะทำให้แนวรับของแมนยูไนเต็ดแข็งแกร่งมากขึ้นและคงช่วยดาบิด เด เคอาไม่ต้องออกแรงเซฟมากนักเหมือนกับหลายๆเกมที่ผ่านมา 2. แรชฟอร์ดต้องพิสูจน์ตัวเองดร.แรชชี่โดนวิจารณ์อย่างหนักหลังจบเกมที่ชนะวิลล่าในเกม FA คัพรอบ 3 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เนื่องจากนักเตะแสดงอาการเหมือนกับคนไม่ทุ่มเทในการเล่น แถมยังมีหลายจังหวะที่มักจะทำบอลเสียบ่อยๆ ช่วงที่ผ่านมาสาวกเรดอาร์มี่และบรรดากูรูลูกหนังหลายรายให้คำแนะนำว่าควรจับแรชฟอร์ดพักก่อน เพื่อจะได้ปรับสภาพร่างกายและจิตใจให้พร้อมมากกว่านี้ อย่างไรก็ตามดูเหมือนนักเตะไม่ได้คิดแบบนั้น เนื่องจากภาพล่าสุดกองหน้าทีมชาติอังกฤษยิ้มแย้มแจ่มใสในขณะที่ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการยืนยันให้เห็นว่าสภาพจิตใจของเขามีแต่ความแฮปปี้ที่ได้ลงสนามเพื่อปีศาจแดง ที่สำคัญแรชฟอร์ดต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่า เขายังคงทุ่มเทเพื่อทีมอยู่เสมอ ยิ่งไปกว่านั้นหากแมตช์กับสิงห์ผงาดโรนัลโดเกิดลงสนามไม่ได้ขึ้นมาจริงๆ แน่นอนว่ารังนิกต้องการให้แรชฟอร์ดลงไปช่วยสร้างสรรค์เกมบุก อย่าลืมว่านี่คือนักเตะที่เต็มไปด้วยความเร็ว และสามารถเปลี่ยนเกมได้เพียงเสี้ยววินาที 3. ใบเหลืองทำพิษขาด2กำลังสำคัญ หนึ่งในปัญหาที่รังนิกต้องหาทางแก้ไขทันทีนั่นก็คือแมนเต็ดจะไม่มีทั้งสกอตต์แม็กโทเมนและลุคชอ เนื่องจากทั้งสองคนได้รับใบเหลืองครบ 5 ใบ ส่งผลให้ต้องรับใช้กรรมด้วยการติดโทษแบนในเกมนี้ ฉะนั้นนายใหญ่ชาวเยอรมันต้องขบคิดให้ถ้วนถี่ว่าจะเลือกส่งใคร ระหว่างดอนนี่ฟานเบกกับเฟร็ด เพราะทั้งสองตำแหน่งในแดนกลางเนมายามาติชกับบรูโน่ แฟร์นันเดสน่าจะจองสัมปทานไปเรียบร้อยแล้ว หากดูจากแนวคิดของรังนิกคาดว่าเขาอยากใช้งานเฟร็ดจับคู่กับมาติชมากกว่า เพราะทั้งสองคนมีความโดดเด่นในการเล่นเกมรับ แถมในรายของดาวเตะชาวบราซิเลียนยังสามารถดันเกมรุกได้ดี ที่สำคัญทั้งคู่จะช่วยให้บรูโน่มีอิสระในการเล่นเกมบุกได้เต็มสูบ ส่วนแบ็กซ้ายอเล็กเตลเลสสามารถทดแทนได้สบายๆ สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดนั่นก็คือแมนยูไนเต็ดยังคงไม่มีพอป็อกบาช่วยทีม เนื่องจากนักเตะยังมีปัญหาบาดเจ็บ แต่ข่าวดีที่พอจะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงชโลมใจแฟนบอลผีแดงก็คือ ดาวเตะเลือดเฟรนช์ใช้เวลาอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะกลับมาซ้อมได้เต็มที่แล้ว 4. เปิดตัวคูตินโญ่ ต้องบอกเลยว่าไฮไลท์ของแมตช์นี้คงหนีไม่พ้นการหวนคืนเวทีลูกหนังเมืองผู้ดีของฟิลิปเป้ คูตินโญ่เพลย์เมเกอร์ชาวบราซิเลียนที่กลับมาร่วมงานกับสตีเว่น เจอร์ราร์ดอีกครั้ง แต่อยู่กันคนละสถานะเท่านั้น สตีวิจีเคยสร้างผลงานร่วมกับคูตี้สมัยที่เป็นนักเตะลิเวอร์พูลและเกือบช่วยหงแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่น 2013 ถึง 2014 โดยการกลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้ง ก็เหมือนกับหวนคืนวันวานที่รุ่งเรืองของทั้งคู่ แม้ว่าคูตินโญ่จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนาและต้องโดนอัปเปฮิออกจากถิ่นคัมป์นูเพื่อมาเล่นแบบยืมตัวกับสิงห์ผงาดจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ แต่อย่าลืมว่าศักยภาพของเขายังคงอันตรายอยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องของความสามารถเฉพาะตัว การเลี้ยงบอลและการจบสกอร์ที่คมกริบ แน่นอนว่าแฟนบอลวิลล่าคงคาดหวังที่จะเห็นคูตินโญ่ระเบิดฟอร์มในแมตช์เปิดตัววันเสาร์นี้ แต่กระนั้นพวกเขาก็ต้องทำใจอยู่บ้าง เพราะต่อให้นักเตะมีพรสวรรค์เลิศเลอแค่ไหน แต่ด้วยขุมกำลังของทีมในเวลานี้อาจจะยากที่จะล้มแมนยูไนเต็ด 5 3 คะแนนเพื่อท็อปโฟร์ตอนนี้หากจะพูดถึงเรื่องความกดดันก็ต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดกำลังตกอยู่ในสถานการณ์นั้น เพราะพวกเขาต้องคว้าคะแนนให้ได้ เพื่อที่จะขยับคะแนนเข้าไปใกล้กับอันดับ 4 ให้มากที่สุด เพราะถ้าหากพลาดท่างานนี้อาจจะโดนคู่แข่งทิ้งไปไกล อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่วันโรนัลโดประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนว่าเขาย้ายมากับผีแดงรอบ 2 ไม่ใช่แค่มาพักร้อน แต่ต้องการนำสโมสรอันเป็นที่รักหวนคืนสู่ความยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะการคว้าแชมป์ ยิ่งไปกว่านั้นเฮียโดยังพูดเป็นนัยเกี่ยวกับอันดับของทีมว่าไม่ใช่แค่จบท็อป 4 เท่านั้น แต่ต้องเป็นท็อป 3 เพราะหากต่ำกว่านี้ถือว่ายอมรับไม่ได้ ซึ่งหากทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่โรนัลโดต้องการ งานนี้ข่าวลือที่ว่าเขาจะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็มีความเป็นจริงสูง สำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงยากจะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาต้องโฟกัสก็คือฟุตบอลถ้วย FA ครับและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมทั้งเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุด เพื่อคว้าโควต้าไปลุยโทรฟี่บิ๊กเอียร์ให้ได้ เวนรูนี่ยอมรับว่ามันคงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในการเซ็นสัญญายืมตัวอามัด เดียโลมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดของเขา นักเตะวัย 19 ปีถูกมองว่าเป็นแข้งมากพรสวรรค์อนาคตไกลตั้งแต่ค้าแข้งกับอาตาลันตาจนทำให้ยูไนเต็ดกล้าที่ทุ่มเงินสูงถึง 37.5 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับเขาเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้ว ทว่านับตั้งแต่ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเมื่อต้นเดือนตุลาคม เขาได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เพียงนัดเดียวเท่านั้นในฤดูกาลนี้กับยังบอยส์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีกระแสข่าวลือเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ดาวโรจน์สัญชาติไอวอรี่โคสต์จะย้ายไปเล่นให้กับเบอร์มิงแฮม ดอร์ทมุนด์และดาร์บี้ซึ่งมีอดีตแข้งปีศาจแดงคุมทีมอยู่ ก่อนที่ล่าสุดเขาจะได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาเป็นผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่รับความสนใจจากบางสโมสร ผมรู้ดี รูนี่อธิบายในงานแถลงข่าวเมื่อวันพฤหัสบดี แน่นอนว่าผมชอบเขา ถ้าคุณถามผมว่าเขาจะย้ายมาเล่นให้กับเราในเดือนมกราคมไหม นั้นไม่น่าเป็นไปได้อย่างยิ่ง สื่อดังจากอิตาลีระบุว่าอองโตนี่ มาร์กซิยาลกองหน้าตัวสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกยังคงได้รับความสนใจจากสโมสรยูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งศึกเกาโชเซราในตลาดหน้าหนาวตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ ดาวยิงเฟรนช์แมนเพิ่งล้มเหลวกับการยับยั้งเซบีย่าในลาลิก้าสเปนเมื่อไม่นานมานี้หลังจากที่เจ้าตัวแสดงความต้องการย้ายทีมในเดือนมกราคมและได้แจ้งแก่ราล์ฟ รังนิกกุนซือทีมปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนั้นมาร์คซิยาลยังตกเป็นข่าวกับบาร์เซโลนาที่กำลังมองหากองหน้ารายใหม่แต่ยังไม่มีรายงานการยื่นข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรมแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามกาเซต้าเลโลสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีเปิดเผยว่าสโมสรยูเวนตุสซึ่งมีแผนจะเสริมทัพในแดนหน้าในช่วงนี้ก็กำลังให้ความสนใจและจับตามองสถานการณ์ของดาวยิงของแมนยูไนเต็ดอยู่เช่นกัน มาร์คซิยาลเพิ่งยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้เพียงลูกเดียวจากนัดที่เสมอกับเอเวอร์ตัน 1-1 และเขากลายเป็นส่วนเกินของทีมหลังจากที่ราล์ฟ รังนิกก้าวเข้ามารับงานคุมทีมชั่วคราวต่อจากโอเลกุน่าโซชาเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่เซ็นสัญญากับอองโตนี่ มาร์กซิยาลดาวยิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกมาร่วมทีมในเดือนมกราคมตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ กองหน้าเฟรนช์แมนแจ้งแก่ราล์ฟ รังนิกว่าเขาต้องการย้ายทีมในเดือนมกราคมเพื่อโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอหลังจากที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือคนใหม่ ทำให้สกายเบ็ดบริษัทรับพนันถูกกฎหมายอังกฤษออกราคาทีมที่จะคว้าตัวไปเสริมทัพในช่วงหน้าหนาวนี้โดยมีทีมสาลิกาดงเป็นเต็งหนึ่งด้วยอัตราต่อรอง 2-1 แม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งได้ตัวคริสวูดจากเบิร์นลีย์ไปเมื่อไม่กี่วันก่อนก็ตาม เซบีย่าที่เพิ่งโดนแมนยูไนเต็ดปัดข้อเสนอขอยืมตัวมาร์คซิยาลเมื่อไม่นานมานี้กลายเป็นเต็ง2ด้วยราคา 9-4 ในขณะที่ยูเวนตุสที่เพิ่งมีข่าวว่ากำลังพิจารณาดึงแข้งวัย 26 ปีเช่นกันก็เข้ามาอยู่ในอันดับ 3 ที่ราคา 16-1 เวสต์แฮมและเอเวอร์ตัน2ทีมคู่แข่งจากพรีเมียร์ลีกกลายเป็นเต็ง4และ 5 ด้วยราคา 16-1 และ 22-1 ตามลำดับโดยมีทีมจากลีกเอิงอย่างมาร์เซย์และโมนาโก ต้นสังกัดเดิมรั้งเต็ม 6 ร่วมกันในราคา 25-1 เท่ากัน สโมสรแอตมาดริดพิจารณาเจรจาธุรกิจฟุตบอลกับแมนยูไนเต็ดถึงความเป็นไปได้ในการดึงแบ็คขวาดิโก้ดาโลมาเล่นอย่างว่านตาเมโทโปลิตาโน รายงานจากเดียโรอาสว่าตรามีที่เลือกขายคีแรนทิปเปียไปให้นิวคาสเซิล12 ล้านปอนด์นั้นกำลังถูกจำกัดตัวเลือกกองหลังอาชีพฝั่งขวาที่เหลือซิเม่เวอร์ซาโก้คนเดียวในชุดใหญ่ แม้โดยแท็กติก3ปราการหลังตัวกลางที่ให้ยานิก การาสโกเล่นวิงแบ็คขวา หรือถอยมาโกสยอเรนเต้ขาดตาทับแบ็คขวาแผงแบ็ค4คนได้แต่หากมีแบ็คขวาธรรมชาติมาเติมจะทำให้ศักยภาพทีมแกร่งกว่านี้ นั่นทำให้โลคีบังโกสทาบทามมายังโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อขอยืมดาโลจนสิ้นฤดูกาลพ่วงเงื่อนไขซื้อขาดตลาดซัมเมอร์ เพราะมองประโยชน์เรื่องยืนได้ทั้งแบ็คขวาและแบ็คซ้าย สำหรับบทบาทกองหลังโปรตุเกสในฤดูกาลนี้มีน้อยเล่นทุกรายการรวม 13 นัดไร้แอสซิสต์หรือประตู โดยตั้งแต่มีราล์ฟ รังนิกมารักษาการผู้จัดการทีมอาจส่งตัวจริง 3 เกมแรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทว่า 2 นัดหลังเหลือแค่สำรอง 9 นาทีเกมชนะเบิร์นลีย์และสำรองไม่ถูกใช้งานแมตช์พ่ายวูฟ ดราม่าโด้เคืองลูกตาเห็นแก๊งผีอุทิศตนไม่พอ รายงานจากเมลออนไลน์ตีความระหว่างบรรทัดคำพูดของบัลลงดอร์5สมัยกับสกายสปอร์ตถึงสภาพที่ Aeon Training Complex เวลานี้ว่า ผมพูดว่าเส้นทางสำหรับพัฒนาทีมให้ดีขึ้นนั้นมันยังอีกไกล เพราะโดยส่วนตัวมองว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องหัวจิตหัวใจคริสเตียโน่คล้ายสื่อผู้เล่นยูไนเต็ดเหยาะแยะ ต้องมองตัวเองหน้ากระจกแล้วบอกว่ากูสามารถทำได้ดีกว่านี้ คุณต้องทำตัวเป็นมืออาชีพช่วยเหลือทีมมีหัวจิตหัวใจที่เหมาะสมห้ามอ่อนข้อแก่ตัวเองและคิดบวก รายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันแล้วแต่ตัวบุคคลไม่เกี่ยงว่าเป็นโค้ชคนไหนหรือแฟนบอลกดดันหรือเปล่า หากคุณยังภูมิใจในตัวเองพอคิดว่าตัวเองยังมีเกียรติก็ต้องทำให้มันมากกว่านี้ คำพูดของสตาร์วัย 36 ปีเล่นเอาสะดุ้งทั้งทีมยูไนเต็ดโดยแหล่งข่าวใกล้ชิดศูนย์ฝึกเชื่อว่า CR7 เหลืออดกับทัศนคติแย่ๆของทีมเมทเด็กหลายคนฟังคำแนะนำแบบหูทวนลม และงงใจที่ทั้งคุณภาพร่างกายตัวเองต่ำเจ็บกันง่ายแต่ก็ละเลย session weight training เพิ่มเติมหลังจากซ้อมมื้อปกติจบ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถ add เพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ